อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อตะกี้นะคะว่า คลั่งไคล้ ผ้าไหมมาก
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ใช้เองไม่ได้ขายใช่ไหมคะ
อ่าตอนแรกใช้เองค่ะอันดับแรกคือใช้เอง
อือหือ
แต่พอทำไปทำมา อ่าพอมีเหตุการณ์คืออ่าได้มีโอกาสจัดงานไทยเนาะ อ่าน่าจะประมาณหลายปีอยู่จำอาจจะสิบสามปีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คือ เอ่อพี่ๆเขาว่าสนใจสนใจว่าโอเคผ้าไหมเกดอะที่ใส่เองอะสวยดูสวยจังเลย
อืม
เพื่อนๆบอกว่าพี่อยากได้
อืม
เกดตัดไหมเกดเอามาขายไหมก็เลยโอ้อยากสวยแล้วคนเดียวก็อยากให้เพื่อนสวยด้วย ก็เลยอ้าวหนูมีถ้างั้นแล้วก็เอ่อไปคุยกับคุณน้าที่ทำอยู่ในหมู่บ้าน
<laughs> ค่ะ
แล้วก็คุยกับญาติที่สุรินทร์เขาบอกโอ๊ยผ้าไหมเยอะเลยเกดดีมากก็เลยได้ นั่นแหละเป็นผลสืบเนื่องถึงได้นำมาจำหน่ายด้วยตอนนี้เอามาขายเองด้วยค่ะ ก็เลย
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครเห็นที่เราคุยกันอันนี้ก็อาจจะ
ใช่ ใช
ทักมาได้ว่าอุ๊ยอันนั้นเท่าไหร่อะไรยั่งไงค่ะ
่ ใช อันทักมาได้ค่ะ เพราะว่าแล้วก็ยังมีแบบรับตัดด้วย วัดตัวตัดให้ด้วยเลยก็ได้เพราะว่า
ตัดที่นี่หรือเปล่าคะหรือว่าส่งไปที่เมืองไทย
ไม่ค่ะจะส่งไปที่เมืองไทย
ให้เลือกผ้า
ใช่ค่ะให้เลือกผ้าแล้วหนูวัดตั้วให้
แล้วก็โอ โอเค
เพราะว่าเอ่อแต่ละชุดที่หนูตัด เนี่ยหนูตัดกับร้านของพี่สาว พี่สาวก็เป็นร้านตัดผ้าอยู่แล้วในกรุงเทพ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เชื่อใจได้เลยเนาะว่าว่าต้องต้องสวยต้องดี
ใช่แล้วก็ ตัดให้ตัดให้พี่พี่เขาตัดให้หนูประจำสวยตัดสวยเป็นช่างที่แบบ
ค่ะ อืม
ฝีมือแบบ
พี่สาวแท้ๆหรือ
พี่สาวเนี่ยก็คือเป็นหลานของคุณแม่ค่ะเป็นหลานของคุณแม่เลยคุณแม่มีน้องชายค่ะแล้วก็หลานคุณแม่ก็มาเปิดร้านอยู่ในกรุงเทพ อยู่ในลาดพร้าวค่ะ
โอ้ยดีเนาะ ตรงจุดตรงประเด็นเลยอ่า
ตรงจุดเลยแล้วก็ตัดชุดเนี่ยชุดเนี้ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ตัดเนี่ยชุดนี้พี่สาวก็ตัด
เอาค่ะ
ชุดทุกชุดที่เห็นเนี่ยคือพี่เขาตัดหมดเลย
เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวชุด
ค่ะเยอะมาก
ชุดเราค่อยค่อยตอนเอ่อดูผ้าไหมตรงนี้เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะเราดูเป็นผ้าก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะเราดูเป็นผ้าว่า
ค่ะจะโชว์อะไรก่อนอันนี้เป็นเป็นยังไงคะอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้เป็นผ้า
มีผ้าอะไรบ้างค่ะ อันนี้อันนี้เป็นเอ่อผ้าเราผ้าไหมเราเนี่ยตอนนี้เขาจะทำมาหลากหลายมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นอันดับแรกเลยเราทำผ้าถุงก่อนเนาะบ้านเราจะทำผ้าถุงเพื่อใช้
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็จะมีมาทำเป็นผ้าพันคอ ค่ะแล้วก็เห็นที่เห็นเนี่ยเหมือนรูปช้าง
ค่ะ
ทำเป็นหมอนนะคะเนี่ยหมอนปลอกหมอนเนี่ย
อืม อันนี้เป็นผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย
เป็นผ้าไหมค่ะเป็นผ้าไหมเลยค่ะเป็นผ้าไหมทำจากไหมแล้วก็เราใช้ผ้าไหมดิบผ้าไหมดิบคือผ้าไหมที่ยังไม่ได้รับการแกะมันจะมีผ้าไหมอยู่สองแบบ
โอ้ ค่ะ
ก็คือแบบที่แกะก็คือจะนิ่มและเรียบ แต่แบบที่ไม่แกะจะเป็นผ้าไหมที่ที่หยาบหนึ่งนิดหนึ่งเขาเรียกว่าผ้าผ้าดิบคือเราจะไม่แกะเพราะตัวนี้เราจะเอามาทำเพื่อให้มันอ่าคงสภาพเนาะเป็นรูปร่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะใช้ผ้าพวกนี้มาเย็บเป็นรูปช้างเนี่ย จะได้ทรงจะได้ทรงช้างทำง่าย
อืม ค่ะเป็นหมอน
ค่ะค่ะเป็นหมอน
อันนี้อ๋อค่ะสวยสวยกระเป๋งกระโปรงกระเป๋า
ใช่ค่ะ ใช่ มีกระเป๋าแล้วก็มีอ่า
ค่ะที่ลิปสติก
ลิปสติกเป็นของที่ระลึกทำได้หลากหลายมากค่ะพวงกุญแจนะคะ
อ๋อค่ะ อื
เป็นพวงกุญแจแล้วก็สามารถใส่เอ่อแกะได้ค่ะ
ม
เป็นสามารถใส่ลิปสติกข้างในนะคะ เนี่ย
อืมก็กระจุกกระจิกของฝากของที่ระลึก
สำหรับใช่เป็นเป็นของสาวที่ระลึกเนี่ยสามารถใส่รูดซิปใส่ลิปสติก
ค่ะ อ๋อ
หรือใส่เงินเหรียญได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เราใส่เหรียญหรือว่าของใช้
กระจุกกระจิกค่ะ
ลิปสติกใช้กระจกของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ได้หมดเลย
อืม ลายสวย
ค่ะสวยลายสวยลายหลากหลายค่ะ แล้วก็เนี่ยจะเป็นพวงกุญแจเหมือนกัน อันนี้จะเป็นที่ใส่เงินเหรียญเนาะเงินเหรียญของเราได้ได้หลายๆอย่าง
ค่ะ โอเค โอ้โหนี่เหมือนร้านเลยนะคะเนี่ย <laughs> เออโอเคอันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่
เหมือนร้านเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นผ้าเป็นผ้าพันคอค่ะ
ค่ะ
ผ้าคลุมไหล่นี่ก็จะมีหลากหลายสีมากสวยเป็นอ่าแล้วตามใจลูกค้าชอบเลยค่ะ
ค่ะอ๋อสวยสวย
ลายนี้สวยมากค่ะลายนี้สวย
เนาะสีก็แบบขลังมาก
สวยแบบ อลังเลยนะคะ เราจะ
อืม
ใช้เป็นยังไงตอนนี้เราทำได้หลากหลายมีมีหลายผืนมากค่ะ
ค่ะ
มีสีอ่าเป็นลายอ่าลายพวกนี้จะเป็นลายที่อ่าเรียกว่าลายที่ใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะ เป็นผ้าพันคอ
อื ม
สวยมากเนี่ยสวยค่ะเป็น
นิ่มด้วยนะคะ
ค่ะผ้านี้ถ้านิ่มเนี่ยคือเราอบมาแล้ว เราอบเพื่อให้ผ้าเนี่ยเข้ากับเวลาทรงที่เราจัดที่เราจะ
ค่ะ
ใส่นะคะ สวยสวยมากค่ะผ้าผ้าไหมคือจะมีความวาวมีคุณค่ามีเงา
อืม
การทำเนี่ยจะจะเป็นงานที่ถึงได้แพงมากค่ะเพราะใช้เวลามากในการทำผ้าไหมใช้เวลามาก
ใช่แล้วเกดก็เห็นแม่ทอ
ใช่ค่ะเห็นคือคือเราหลงเสน่ห์ในผ้าไหมเพราะว่าคุณแม่ทำเองทำเองแล้วก็คุณแม่ใส่เองแล้วเราก็เห็นแล้วก็วิธีการทำคือเรารักเหมือนอยู่กับเราตั้งแต่เด็กอะจนทุกวันนี้ค่ะจนทุกวันเนี้ย
ค่ะ อืม อืม ใช่ อืม
ค่ะสวยเป็นหลากหลายมาก
พี่เคยได้ยินนะว่าความจริงแล้วเอ่อคนสุรินทร์เนี่ยเอ่อจะใส่ผ้าไหมกันตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ค่ะ
ผ้าอ้อมก็เป็นผ้าไหม
ใช่ค่ะคือ
แล้วเวลาแต่งงานก็ใส่ชุดผ้าไหม
ใช่ค่ะ
บวชก็ผ้าไหม
คือไม่ทิ้งเลยใช้ได้ทุกอย่าง
ใส่แต่ผ้าไหมเขาไม่จนนะ <laughs> เขารวยแบบ
คือไม่ ไม่ใช่ค่ะ คือคือคือเอ่อสมัยนั้นแม่บอกว่าการที่เราทำผ้าไหมเนี่ยเราใช้เองก็คือหนึ่งเราเราเราได้ใช้ของที่เรามีอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
แล้วแล้วถ้าถ้าแบบใช้นานจนยุ่ยก็ไม่ได้ทิ้งนะคะเอามาใช้ประโยชน์ได้อีกแม่บอกว่าสมัยนั้นผู้หญิงเราไม่มีผ้าอนามัยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ที่ยุ่ยแล้วเนี่ยเอามาตัดเป็นผ้านิ่มๆ
ค่ะ
สามารถใช้แทนได้เพื่อผู้หญิง คือบางทีเราใส่นานๆเนี่ยผ้ามันยุ่ยมันขาดใช่ไหมคะเราสามารถตัดให้มันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆวางซ้อนๆกัน
อืม อืม แล้วก็ไปใช้แล้วก็ซัก
ใช่
โอ
และมันยิ่งซักยิ่งนิ่ม
้ ค่ะ
คือใช้ประโยชน์ได้จนจนไม่เรียกไม่เรียกว่าผ้านี่คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆใช้จนสุดเลย
ไม่จำเป็นจริงๆไม่ทิ้ง
ใช่ค่ะคือ
อืม
ใช้จนจนมันไม่ไม่ได้แล้วจนมันซ้อนแล้วก็คือได้ทิ้งได้แล้ว
ค่ะ อืม
คือใช้ให้คุ้มกับที่เราใช้งาน
ค่ะ
เพราะมันใช้เวลาหลายเดือนมากเลยที่จะเลี้ยงตัวหม่อนไหมพอเลี้ยงเสร็จแล้วเราก็ต้องมาให้หม่อนไหมมาเกาะเป็นเส้นใยหลอดสีเหลืองใช่ไหมคะก็อยู่ในตะแกรงใหญ่มากอีกเป็นชั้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 นดูดึกดื่นคือหลายรอบมากทีนี้ก็มาสาวอีกพอสาวเสร็จก็ต้องมาฟอกมาฟอกไหมว่าจะเอาเป็นสีอะไรแล้วก็ต้องมามัดให้มันเข้าไปผ้าไหมเลยบอกว่าถ้าใช้เวลาในการทำมันถึงได้ใช้เวลาในการแพงถึงได้แพงเพราะว่าการใช้เวลากว่าจะได้มาเป็นไหมเนี่ยคือจิตวิญญาณตรงนั้นเพราะฉะนั้นถึงว่าการที่คุณแม่จะทิ้งเนี่ย
ค่ะ อืม เนาะ
ต้องใช้ประโยชน์ให้หมดคุณแม่แบบสอนมาใช่คือคุ้มจริงๆจนใช้ได้แบบเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แต่ว่าทุกวันนี้เนาะเราก็จะใช้แต่ว่าเราเราใช้เสร็จเราก็จะรู้วิธีซักดีๆเราถึงใช้ได้นานใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็ไปไหนมาไหนมันก็สะดวกอีกเรื่องหนึ่งเนาะใช่
ให้คุ้ม อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วนี้ อันนี้ก็ของสุรินทร์เหรอคะ
ใช่อันนี้อันนี้เป็นของนาโพค่ะอันนี้เป็นของบุรีรัมย์บุรีรัมย์เนี่ยเขาจะส่งเสริมเรื่องนี้อยู่แล้วเป็นของอำเภอนาโพอันนี้เขาจะใช้เป็นการใช้สีร่วมสมัยเพื่อให้เข้ากับตะวันตกเพราะเขาจะมีลูกค้าสั่งออเดอร์จากอ่าอเมริกาพวกยุโรปทีนี้เขาจะใช้พวกเนี้ยให้มันเข้ากับชุดแสกชุดอะไรที่ที่สามารถที่จะเข้ากับสีนี้บางคนเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เขาเขาเอามาเนี่ยเขาไม่ใช้เป็นเป็นผ้าเพื่อเพื่อเนี่ยเขาจะใช้มาพาดเก้าอี้รับแขก
อ๋อ
พาดให้สวยเป็นเป็นลายเพื่อแต่งแต่งแต่งอ่าอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่งบ้าน
ใช่แต่งบ้านแล้วก็เอาดอกไม้มาวางอย่างเงี้ยค่ะเป็น
อื ม อ๋อ
เป็นเอ่ออ่าอย่างอย่างอย่างเอาดอกไม้ตรงเนี้ยมาตั้งอ่าดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะจะเป็นการเพื่อร่วมสมัย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยปรับอันนี้เป็นของนาโพค่ะคือ
ก็ปรับ ใช้ประโยชน์ ได้หลายอย่างค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้เนาะคืออันนี้ตอนนี้มาอยู่บุรีรัมย์นะคะตอนนี้มาอยู่บุรีรัมย์
เอาไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะตอนนี้และเนี่ยก็คืออ่าอ่าอ่าผ้าร่วมสมัยนี่ก็เป็นของบุรีรัมย์อำเภอนาโพคือสามารถมาเป็นผ้าคลุมโต๊ะผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยก็คืออันเนี้ยเขาตัดเป็นร่วมสมัย
ค่ะ อืม อืม
เป็นร่วมสมัยสามารถตัดเพื่อออฟฟิศทำงาน
ค่ะ อืม
อันนี้อันนี้ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งที่หนูเอาให้ชมเนาะ
ค่ะ
คือชุดหนึ่งที่หนูตัด ตัดนี่ก็คือเอ่อร่วมสมัยก็คือชุดนี้เป็นเป็นผ้า
สีสวยนะ
ค่ะเนี่ยที่เราสามารถเนี่ยที่เราใส่สำหรับ
อ๋อ อืม
สำหรับที่จะทำงานนี่คือ
อ๋อ
คือเขาจะตอนนี้เขาจะทำได้หลายแบบมากไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าถุง เราสามารถใส่คู่กับชุดไหนก็ได้
สวยสวยอุ่นด้วยด้วยท่าทางค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ย เนี่ยคือ
อ๋อสวยสวย
สวยค่ะสวยมากคือตอนนี้มันหลากหลายมาก
ใส่แล้วเข้าเชฟเข้าหุ่นแล้วดูภูมิฐานนะ
เพราะว่า ใช่ค่ะคือ ใช่ค่ะคือผ้าพวกเนี้ยสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศ
โอ้
ทำงานออฟฟิศอะไรได้หมดเลยเป็นเป็นเป็นผ้าร่วมสมัยที่ที่เอามาประดิษฐ์เป็นสิ่งที่สวยงาม
สวย นะคะมีแต่ของสวยๆงามๆนะ
ได้หมดเลย ใช่ค่ะเป็น เป็นผ้าที่ เขาเอามาทำได้หลากหลายมากตอนนี้ผ้าไหมเราเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ส่งออกแต่ในในเมืองไทยเนาะตอนนี้เราขายทั่วโลก
ค่ะ อืมดีดี
เพราะฉะนั้นเขาจะมีเอ่อแบบที่ทำมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
สวยค่ะ
สวยค่ะเป็นเป็นผ้าแล้วเนี่ยอันนี้เป็นผ้าที่ไหมที่ไม่ใช่ไหมละเอียดเราใช้ไหมตัวนี้เพื่อเพิ่มความหนา และจะเป็นทน เพื่อเพื่อให้ดูอุ่น
ค่ะแล้วก็ซับ
ใช่ค่ะซับข้างใน
ดูใส่เรียบร้อยแล้วดู
ใช่ สวยตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกผืนหนึ่งค่ะ
เข้าเชฟ โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะอ่ะอันนั้นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคออ่ะเป็น และ ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เป็นผ้าเป็นผ้าที่เป็นชิ้นที่เป็นผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงอันนี้อันนี้มาจากสุรินทร์อ่ะไปสุรินทร์อีกนะคะอันนี้เป็นผ้าพื้นตรงนี้เรา
ค่ะ <laughs> อ๋อ
คือจะให้เลือกเรามีหลากหลายมากค่ะคือจะเป็นเชิงสวยๆเอ่อเราจะใส่กับเสื้อลูกไม้หรือเราจะใส่กับเสื้อเสื้อลูกไม้อย่างนี้นะคะหรือว่าเราจะหรือว่าเราจะหรือว่าเราจะใส่แบบกับผ้าลูกไม้หรือเราจะใส่กับ
อืม
ชุดเสื้อตะกี้ที่หนูเอามาเป็นโมเดิร์นก็คือได้หมดเลย
ได้หมด
ใช่ได้หมดเลย
ตายสีเนาะ
สีน้ำทะเลนะคะสวยแล้วก็
อ่าค่ะ
เชิงสวยมากจะทำให้ดูเพรียวดูคือตอนนี้เอ่อคือคนไทยเราเขาก็จะมีความคิดเพิ่มขึ้นหลากหลาย
ค่ะ
ทำให้มันออกมาที่ตามใจใช่
ให้ตลาดกว้างเพิ่มมากขึ้น
ใช่
ค่ะเอามาให้พี่ค่ะแล้วก็ให้ให้ดู
ค่ะ ค่ะ
พื้นเมือง
ตรงนี้ก็อันนี้ก็คือลาย อันนี้ก็จะเป็นลายที่ว่า ทำให้ดู คือจะมีลายที่หลากหลายมากอันนี้อันนี้เป็นของบุรีรัมย์นะคะอ่ามาบุรีรัมย์คือตอนนี้
จำได้ทุกผืนเลยเหรอ
ค่ะ
ว่าอันไหนบุรีรัมย์อันไหนสุรินทร์
ใช่ค่ะก็อันนี้คือคนไปเอากับชาวบ้านเนาะชาวบ้านเอามาให้จำได้เลยค่ะเพราะว่า เอ่อเผอิญว่าได้ทำงานกับชาวบ้านด้วย
มีมีมีหลักสังเกตยังไงนะคะว่าเป็นผ้าสุรินทร์หรือผ้าบุรีรัมย์
คือเอ่อ หลักสังเกตก็คือว่าที่เชิงเนี่ยที่เชิงเนี่ยเชิงถ้ามีตีนแดง
เชิงค่ะ ค่ะ
ถ้าออกแดงเนี่ยก็จะเป็นเชิงนี่จะเป็นของบุรีรัมย์
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเชิงลักษณะอย่างนี้นะคะเหมือนเหมือนผ้าตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นของสุรินทร์ก็คือเชิงแบบนี้ค่ะเชิงแบบนี้ออกลายแล้วก็จะมีเชิงตัวเนี้ยค่ะเชิงอย่างนี้
อืม
เชิงที่เป็นลายที่เป็นผ้าหางกับผ้าตัวเนี้ย จะมีดูที่เชิง
อันนี้สุรินทร์
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้สุรินทร์แล้วก็นี่นี่ก็สุรินทร์ค่ะเนี่ย
อืม อันนี้มัดหมี่หรือเปล่า
อันนี้อืมอันนี้ไม่เขาเรียกว่าผ้าพื้นผ้าพื้นแล้วมัดหมี่แค่ช่วงนี้ช่วงล่าง
อ๋อค่ะใช่ใช่
เพื่อทำลายเนี่ยค่ะ
อ๋อสวย
อันนี้ก็จะสวยมาอันนี้ก็เป็นของสุรินทร์ ค่ะ
อ๋อค่ะ
เชิงเนี้ยค่ะ
จะเป็น
ใช่เป็นเชิงเนี้ยตรงนี้ลายตรงนี้อ่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตรงเนี้ยเชิงเนี้ยและถ้าสังเกตดูถ้าเป็นพื้นลายแบบเหมือนเขาเรียกว่า
อืม
ดอกพิกุลหรือว่าเขาบางคนเขาก็เรียกหางผ้ากระรอกเนาะเขาจะมีเอ่อเนี่ยค่ะเป็นจุดเนี่ยเขาจะเรียกว่าผ้ากระรอก
จ้ะ ค่ะ
ค่ะเป็นจุดๆบางคนเขาจะเรียกว่าผ้าพิกุล
ผ้าพิกุลผ้ากระรอกก็คือเป็นลายใช่ไหม
ค่ะคือใช่ค่ะ ใช่เป็นลาย
ลายนูนๆค่ะ
แต่ของบุรีรัมย์ของบุรีรัมย์เราจะมีจุดสังเกตก็คือเนี่ยค่ะของบุรีรัมย์ ของบุรีรัมย์จะเป็นตีนแดงเพราะว่า
อื ม อ๋อ
บุรีรัมย์ตอนนี้จะขึ้นชื่อเราอนุรักษ์เป็นอ่าประจำประจำจังหวัดเราเลย
ค่ะ
จังหวัดตอนเออคือหนูหนูหนูเกิดที่บุรีรัมย์เนาะตอนนี้หนูเป็นเด็กบุรีรัมย์เนาะ <laughs> เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคือคือตีนแดงค่ะงามมากค่ะสวย
อุ้ยงามงามสวย เป็นเงาวาว
ใช่ค่ะอ่านางแบบก็โชว์ด้วย
เล่นกับแสง
<laughs> สวยค่ะสวยเนี่ยค่ะคือ
ว้าว
ใช่ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของผ้าไหมอะค่ะคือ คือบอกว่าทำไมถึงหนูถึงมีเยอะเพราะว่าลายไหนก็สวยไปหมดนะคะ
ใช่ไหม
ใช่มันตัดใจไม่ได้ก็เลยเอาทุกผืน
เอาทุกผืนโอเค
<laughs> คือเอาทุกผืนค่ะก็เลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น ที่ของบุรีรัมย์
ใช่ค่ะนี่คือตีนแดงบุรีรัมย์แล้วก็มี
นะคะ อันนี้ตีนแดง
มีหลากหลาย
ในขณะว่าจะเหมือนกันนะแต่เขาก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะ
อันนี้อันนี้เราเราเรียกว่าลายพนมรุ้งค่ะ
อ๋อ
ลายเนี้ยที่ที่เทพีเขาจะอ่าชอบออกพิมพ์ออกมาเพราะว่า
ค่ะ
ให้ใส่เพราะว่าสีมันจะใช้สีแบบ
อืม
แล้วมันจะอะไรนี่มากเลยค่ะสีมันจะออก
เนาะสวย
เนี่ยค่ะคือจะ คือสวยทุกผืน สวยมากค่ะอันนี้เป็นเป็นผ้าที่มันจะมีสองแบบนะคะผ้าตอนนี้คือจะมีผ้าที่เป็นลายผ้าแล้วเรายังไม่ปัก
อืม
แล้วก็จะมีลายปักนะคะ
อืม
อ่าจะมีลายที่ปักเพราะว่า อ่าพอบางบางทีเอ่อพอมันสวยแล้วบางบางผืนมันสวยแล้วเราไม่ต้องปักแต่บางผืนเราอยากให้มันเด่นขึ้น
อืม
เพราะว่าเวลาตัดแล้วมันจะเด่นขึ้นอีก เขาก็จะปัก
อืม
ปักขึ้นมาให้มันเป็นอ่าดูแล้วมันก็สวยไปอีกอีกอีกแบบหนึ่งคือสวย
ค่ะ
ดูอลังมากค่ะก็อย่างอย่างเนี้ยค่ะชุดอันนี้คือปักเนาะ
จ้ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
อันนี้ที่
อันนี้เขาเอามาปักมือนะคะเนี่ยจะ
สนใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะสวยมากมันเราจะมีลายอ่า